ศิลปินโดนแซะแรง อยู่ไปก็บ่ดัง อยู่ไปก็บ่มีคนรู้จัก อยู่วงนี้ไปก็บ่ได้มาลัยค่ะ ล่าสุดนะคะ มีชาวเน็ตบางท่านส่งข้อความไปก่อกวนหรือไปพูดแซะให้กับศิลปินในวงของแพรวพราวแสงทอง ซึ่งบอกว่าอยู่กับวงแพรวพราวเนี่ย อยู่ไปก็บ่ดัง อยู่มาจักเดือนแล้ว คือบ่มีคนรู้จักค่ะพี่น้อง ล่าสุดนะคะ บูมวทัญญูแสงทองเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นได้ออกมาโพสต์ข้อความนี้บอกว่าขอบคุณนะครับสำหรับความห่วงใย แต่ทุกวันนี้ผมมีความสุขที่ได้ทำในสิ่งที่ผมชอบ ต่อให้ผมจะไม่ได้มาลัยสักบาท ผมก็ไม่เคยคิดน้อยใจเลย และผมเชื่อว่า เอฟ ซี บ้านแสงทองบ่เคยทิ้งกันครับ อ่ะ ข้อความนี้เพิ่นโพสต์ให้ข้อความนี้ค่ะ เพิ่นตอบกลับกับข้อความของมนุษย์ป้าท่านนี้บอกว่า มึงคิดผิดแล้วที่มึงไปอยู่กับวงนั้น มึงไปอยู่กี่เดือนแล้ว ไม่เห็นจะมีคนรู้จักมึงเลย มาลัยมึงเนี่ยอย่าหวังว่าจะได้ คนเกลียดพวกมึงเยอะกว่าคนชอบ ฝากไว้ให้คิด อืม ซึ่งบูมวทัญญูก็ได้ตอบกลับข้อความนี้ว่าขอบคุณครับ นี่ค่ะพี่น้อง ก็คือเป็นข้อความที่ เอฟ ซี ชาวเน็ตเนี่ยได้ส่งมาหาบูมวทัญญู ซึ่งบอกว่าไปอยู่กับวงแพรวพราวแสงทองเนี่ย อยู่ไปก็บ่ดัง อยู่ไปก็บ่ได้มาลัย อยู่มาตั้งหลายเดือนแล้ว ทำไมบ่มีคนรู้จัก นี่ก็คล้ายๆเข้าข่ายเป็นการดูหมิ่นเหยียดหยาม ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง ดูหมิ่นเหยียดหยามศักดิ์ศรีของศิลปินท่านหนึ่งเลยนะพี่น้อง ซึ่งเพิ่นสิพอใจอยู่หม่องใด เพิ่นก็อยากไปอยู่หม่องนั้น มันเป็นสิทธิ์ของศิลปินเนาะพี่น้อง และบอสแพรวเนี่ย เพิ่นได้แชร์โพสต์โพสต์นี้ของบูมวทัญญูมาเนาะ ซึ่งบอสแพรวได้บอกว่าขอบคุณสำหรับแรงฮึดสู้ และขอบคุณแฟนคลับที่รักและเมตตาพวกเรานะคะ สู้ๆนะน้องบูม อืม นี่ก็เป็นคำเอ่อพูดของแม่แพรวนะ ซึ่งบูมก็มาตอบกลับบอกว่าขอบคุณครับแม่แพรวนี่นะคะ อ่า บอสแพรวเนี่ยเพิ่นก็แชร์ข้อความนี้ และเพิ่นก็ให้กำลังใจน้องบูม ว่ามันเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่เฮ็ดให้แพรวพราวเนี่ยยังยืนหยัดที่จะสู้ และก่อตั้งวงแพรวพราวแสงทองต่อไป ซึ่งบูมวทัญญูก็ได้มาตอบบอกว่าขอบคุณครับแม่แพรว อืม และก็มีคอมเมนต์จากชาวเน็ตเนาะที่เพิ่นมาบอกว่ายิ่งเจอดราม่ายิ่งรักแสงทองทุกคนเลยค่ะ กำลังใจมีให้ตลอดบ่ทิ้งกัน คนเขาอิจฉาเขาก็พูดไปเรื่อยเปื่อย แสงทองสู้ๆ อย่าไปสนพวกปัญญาอ่อนเลยจ้ะ ขนาดเหรียญยังมีสองด้าน นับประสาอะไรกับใจคนพวกนี้ มันคิดลบ อย่าไปคบให้ปวดหัว คนพวกนี้หาพลังบวกใส่ตัวดีกว่า เขาจะอยู่วงไหนก็ไปยากนำเขาเนาะ อยู่หม่องไหนมีความสุข เขาเจ้าก็ไปอยู่หม่องนั่นล่ะ ยากนำเขาเฮ็ดหยัง ซ้ำพืชสิไปนึ่งข้าวให้เขากินนั่นล่ะ อืม ก็คือมันเป็นการที่ส่งข้อความเข้ามาคล้ายๆดูหมิ่นเหยียดหยามทำให้อีกคนเนี่ยเสียกำลังใจทำให้อีกคนเสียความรู้สึกเนาะพี่น้องเนาะเอาจริงๆน่ะศิลปินเพิ่นมีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าเพิ่นจะไปอยู่วงไหนจะไปอยู่กับใครอยากมีหัวหน้าอยากมีบอสเป็นผู้ใดมันก็เป็นสิทธิ์ของศิลปินซึ่งศิลปินเนี่ยเพิ่นก็เฮ็ดงานตามความมักความชอบของเพิ่นซึ่งบีมอ่าซึ่งบูมเนี่ยเพิ่นก็เฮ็ดงานที่เพิ่นถนัดและเพิ่นก็คิดว่าเพิ่นฮักในงานอันนี้เพิ่นก็เฮ็ดเพิ่นฮักเป็นหมอลำเพิ่นก็อยากไปร้องไปรำแต่มันก็มีบางคนเนี่ยที่เขามาบั่นทอนจิตใจที่บอกว่าเลือกวงผิดอยู่มาจากเดือนแล้วบ่บ่มีคนรู้จักบ่ได้มาลัยเออประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่สามารถไปรู้กับเพิ่นว่าเพิ่นสิได้หรือบ่ได้เพิ่นบอกว่าถึงเพิ่นจะได้มาลัยหรือบ่ได้ก็ตามแต่แต่เพิ่นก็ยังยินดีที่จะอยู่กับแพรวพราวแสงทองต่อไปเพราะเพิ่นฮักและศรัทธาในอาชีพนี้อืม บางคนก็เขามาบอกว่าฝากถึงพวกที่เกลียดวงแพรวพราวแสงทองนะคะ มันไปเช็คสุขภาพจิตกายจิตกายใจบ้างระวังเส้นเลือดในสมองจะแตกก่อนวัยกันนะคะ นักร้องนักแสดงเขาก็ทำหน้าที่ของเขาดีที่สุดแล้วค่ะแล้วพวกคุณเนี่ยได้ทำหน้าที่ตนเองหรือยังถึงมาบอกว่าเจ้าของดีกว่าเขา เฮาผู้เบิ่งหมอลำทุกคณะที่มาแสดงตลาดกินซ่าเพราะขายอาหารตามสั่งอยู่ตรงนั้นการันตีได้เลยว่าวงแพรวพราวทิปหน้าเวทีบ่น้อยไปกว่าวงใหญ่เลย ได้ทั่วถึงกันทุกคนวงใหญ่บางวงได้แต่คนดังๆก็มีคนด่าบ่ได้สัมผัสเออแม่นพี่น้องก็คือคนที่ส่งข้อความไปด่าเนี่ยบ่ได้ไปเบิ่งเพิ่นแสดงบ่ได้ไปเบิ่งอ่าการแสดงของเพิ่นแล้วก็บ่ได้ไปเบิ่งการรับงานหรือการออกเดินสายของเพิ่นว่าเพิ่นเนี่ยได้ทิปหน้าเวทีเยอะแยะมากน้อยแค่ไหนนี่ก็เป็นเสียงกระบอกเสียงจากอ่า เอฟ ซี แฟนคลับที่เพิ่นได้ไปเบิ่งจริงๆว่าวงแพรวพราวแสงทองเนี่ยก็บ่ได้น้อยหน้าไปกว่าวงใหญ่เลยแถมทิปก็ได้ทั่วถึงนักร้องทุกคนต่างจากวงใหญ่ที่จะได้เฉพาะศิลปินที่ดังๆที่มีชื่อเสียงเท่านั้นนั่นแหละพี่น้องเหรียญมันก็มีสองด้านเฮาก็ต้องมองในสองมุมบ่แม่นจะไปมองอคติว่าโอ๊ยอยู่มาโดนบ่มีคนรู้จักอยู่ไปก็ไร้ค่าอยู่ไปก็บ่มีความหมายคือมันเป็นการคิดอคติในแง่เดียว ความคำพูดเนี่ยมันเป็นคำพูดที่ว่าอ่าคุณป้าท่านนี้เนี่ยคิดอคติในแง่เดียวก็คือแง่ที่บ่มัก เจ้าของบ่มักวงแพรวพราวแล้วก็พานไปอคติ ศิลปินทุกคนในวงซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำถ้าวงแพรวพราวบ่ดีจริงนะพี่น้องมันยืนหยัดมาบ่ได้ฮอดทุกมื้อนี้ ตั้งแต่ข่อยเป็นเด็กน้อยเนี่ยข่อยก็รู้จักวงแพรวพราวแสงทองมาเลยนะ ตั้งแต่อันตั้งแต่ที่บอสแพรวเนี่ยเพิ่นเป็นหมอลำซิ่งเนาะ เพิ่นไปตามแสดงตามงานต่างๆข่อยก็พอจะได้เบิ่งนะ และก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ เป็นอ่าแสงทองฟินแลนด์ มาเป็นแพรวพราวแสงทองเนี่ยพี่น้อง เพิ่นพัฒนาขึ้นมาตลอดจนมายืนหยัดได้ปัจจุบันนี้ ถ้าสมมุติพ้นวงเพิ่นบ่ดังอีหลีบ่ดีอีหลีเนี่ย มันต้องถูกยุบไปตั้งโดนแล้ว วงก็ยุบไปตั้งโดนแล้ว แต่มันก็ยังอยู่มาฮอดทุกมื้อนี้ก็แสดงว่ามันก็ต้องมีดีในโต วงมันก็ต้องมีดีในโตของวงเพิ่นนั่นล่ะ และการศิลปินเนี่ยที่เพิ่นจะไปอยู่วงใดเนี่ย มันก็เป็นสิทธิ์และความชอบของศิลปิน เพิ่นสบายใจอีอยู่กับวงแพรวพราวแสงทอง เพิ่นอยู่แล้วเพิ่นสบายใจเพิ่นมีความสุขเพิ่นก็อยู่ แต่การที่เฮาไปตัดสินคนอื่นโดยการที่ไปบอกว่าอยู่ไปก็บ่ดัง อยู่ไปก็บ่มีคนให้มาลัยก็เพิ่นก็บอกแล้วว่า ถึงอยู่สิบ่ได้มาลัยจักพวงเลยก็ยังอีอยู่ อยู่เพื่อความศรัทธา อยู่เพราะความชอบ อยู่เพราะฮักในอาชีพของตัวเองพี่น้อง การที่เฮาไปด้อยค่าคนอื่น เพื่อให้ตัวเราเนี่ยดูสูงขึ้น เอาง่ายๆคือ คือเฮาเอาอคติในใจของเฮาเนี่ยไปด้อยค่าคนอื่นทำให้คนอื่นเนี่ยเสียความมั่นใจ และทำให้ตัวเฮาเนี่ยรู้สึกสบายใจ มันไม่ใช่เฮาเนี่ยกลับเพิ่มความทุกข์ให้กับใจเจ้าของที่ไปด่าเขา แต่เขาก็บ่ได้รู้สึกสะทกสะท้าน ก็คือเหมือนแม่ป้าคนนี้ล่ะที่ส่งข้อความมาด่าบูมว่าทันอยู่ แต่บูมบ่ได้สะทกสะท้านกับข้อความที่พิมพ์มาด่าเลย และบอกว่าถึงวันนี้ไม่ได้ทิปสักบาทไม่ได้มาลัยสักพวงก็ยังยืนหยัดที่จะอยู่กับวงแพรวพราวแสงทองต่อไป เพราะคือวงที่รักและก็คืออาชีพที่ตัวเองรักและศรัทธาในอาชีพของตัวเอง ซึ่งแพรวพราวเมื่อเห็นข้อความของลูกน้องโพสต์แบบนี้ก็ได้ขอบคุณและบอกว่าเนี่ยแหละเป็นกำลังใจอีกหนึ่งกำลังใจที่ทำให้แพรวพราวเนี่ยไม่ว่าจะเจอกระแสดราม่าถาโถมมามากมายเพียงใดก็ยังมีแฮงฮึดสู้ที่จะกอบกู้และก็ต่อสู้เพื่อวงเพื่อองค์กรที่แพรวพราวฮักอีกต่อไป นั่นแหละค่ะพี่น้องก็อยากฝากเนาะว่าถ้าเฮาอ่ะบ่มักก็แค่เลื่อนผ่านบ่ต้องเบิ่งไม่จำเป็นต้องพิมพ์ข้อความมาด่าบ่จำเป็นต้องสร้างคอมเมนต์ลบๆสร้างคอมเมนต์อคติให้กับคนอื่น มันบ่งบอกถึงจิตใจข้างในของเฮาว่าเฮาเป็นคนแบบใดเฮาเป็นคนบ่มีความสุขหรือเปล่า ถึงชอบมาด้อยค่าคนอื่นเนาะพี่น้องเนาะก็อยากฝากให้การแสดงความคิดเห็นก็แสดงอยู่ในขอบเขต และเป็นความคิดเห็นที่สุภาพไม่ทำร้ายใคร และไม่ทำร้ายตัวเองเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ